สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ก็จะพูดคุยนะครับแล้วก็รีวิวตัวปืนซึ่งผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับก็คือปืนกระบอกนี้ ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจบปี สองห้าหนึ่งแปดนะก็จะพูดคุยนะครับว่าการใช้งานเนี่ยเขาใช้ยังไงนะครับผมคิดว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับปืนยาวทั่วๆไปนะต้องมีความเข้าใจกับตัวเขาเนี่ยมากๆหน่อยนะก็จะพูดคุยให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับนำปืนออกมาทุกๆครั้งก็ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะปืนแก๊ปนะครับเป็นระบบที่ใช้นกฟาดลงไปที่แก๊ปนะง้างนกนะครับ ตรวจดูว่ามีแก๊ปบรรจุอยู่หรือไม่นะครับไม่มีนะตรงท้ายนะครับของนกก็ไม่มีนะแต่ทีนี้นะครับจะดูว่าด้านในลำกล้องเนี่ยมันมีลูกบรรจุอยู่หรือไม่เนี่ยจะต้องใช้วิธีการเดียวเลยก็คือการกะวัดระยะนะครับจากแท่งกระทุ้งตรงนี้นะ ก็คือดึงออกมานะครับ นะเป็นเสน่ห์ของปืนแก๊ปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวแท่งเนี่ยใส่เข้าไปในลำกล้องนะครับเพื่อดูว่ามันเข้าไปสุดถึงตรงไหนนะลองดูนะครับ ก็จะมีความซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจนะครับอ่าเข้าไปประมาณนี้นะลองกะระยะดูครับอยู่ประมาณช่วงนี้โอเค ผมก็เอามาเทียบนะครับกับความยาวของลำกล้องดู นะปรากฏว่ามันเข้าไปเนี่ยเกือบสุดเลย นะอยู่ตรงนี้นะครับท้ายอยู่ตรงนี้แสดงว่าไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีการบรรจุใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเบื้องต้นในการตรวจสอบนะปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะครับเรียบร้อย ต่อมานะครับลองมาดูที่มิติตัวปืนนะแบบช้าๆนะครับ ทางด้านขวาของตัวปืน นะก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือรูปทรงนะครับแบบนี้นะนกสับเนี่ยมีสองจังหวะนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจังหวะที่หนึ่งเนี่ยก็คือนี่นะครับเขาเรียกนกหนึ่ง นกหนึ่งก็คือเอาไว้สำหรับใส่แก๊ปนะครับอาจจะใช้ในการลั่นไกก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะแรงไม่พอนะบางทีเนี่ยแก๊ปอาจจะมีความชื้นนะครับต้องการความแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยเราใช้นะครับอีกนกหนึ่งเรียกว่านกสอง ขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ก็จะมีความแรงในการฟาดเนี่ยมากขึ้นนะคือเรียกว่าแรงมากนะครับฟาดลงไปนะอันนี้ก็คือนกของเขานะครับ ระบบ safe อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับก็คือเรียกว่าเป็น single action เหนี่ยวแล้วก็ลั่นเลยนะครับแบบนี้ ดูช้าๆนะครับทางขวาของตัวปืนเป็นไม้นะลายไม้สวยงามนะครับ นะลำกล้องเหล็กนะครับมีความหนาพอสมควร อ่า นี่คือทางด้าน ขวาของตัวปืน ทางด้านซ้ายนะครับพลิกไป ก็จะเป็นเรียบๆนะครับเรียบๆเลยอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค นะ ทีนี้นะครับมาดูเรื่องของ ขั้นตอนนะต้องเรียกว่าขั้นตอนการยิงอันดับแรกนะครับก็คือเราจะ safe นะครับโดยการที่ปิดนะครับเจ้ารูนี้เอาไว้นะเป็นการ safety นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการนะครับกั้นไม่ให้ตัวดินปืนเนี่ยในการเทนะครับจากปากลำกล้องเนี่ยไหลออกมาจากช่องตรงนี้นะเราต้องใช้ดินปืนเนี่ยเทลงไปนะครับในนี้นะ ตรงนี้เป็นการปิดนะครับเอาไว้ไม่ให้ดินปืนเนี่ยมันรั่วไหลออกมานะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการตวงนะฮะเป็นการตวงดินปืนนะครับ พี่สุเทพก็บอกว่าดินที่ใช้นะครับของพี่สุเทพเนี่ยให้นะครับขึ้นมาอยู่ที่มันจะมีขีดอยู่ ขีดบนก็คือแรงเลยนะก็ให้ใช้ขีดบนนะครับจะได้มั่นใจว่าลูกกระสุนเนี่ยจะไม่คาลำกล้องนะครับก็เทดินดำเนี่ยลงไป นะ เทนะครับสมมติว่าเทนะครับลงไปตึ๊ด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  อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้ทำการบีบนะครับเล็กน้อยแล้วก็กรอกลงไปที่ปากลำกล้องนะครับตัวนี้ กรอกลงไปนะ เสร็จนะขั้นตอนแรกนะครับจากนั้นขั้นตอนที่สองก็คือใช้นี่เลยครับ นะยายมะพร้าวนะครับแบบนี้ ทำเป็นลูกกลมๆนะครับจากนั้นก็ยัดนะครับลงไป นะใส่ลงไปนะครับเสร็จปุ๊บทำการกระทุ้งนะครับโดยใช้แท่งกระทุ้งนะตรงนี้นะครับใส่ลงไป ก็คือกระทุ้งนะดันลงไปก่อนนะครับให้สุดเสร็จก็กระทุ้งหนึ่ง สอง สามนะประมาณสักสาม สองสามครั้งนะครับให้พอแน่นนะเสร็จจากนั้นนะครับก็จะใช้ลูกนะทีนี้ลูกนะครับผมก็ มองว่าจะใช้เป็นลูกนะครับนี่เลยนะฮะลูกของปืนลูกซองนะครับกระสุนเนี่ยเป็นลูกตะกั่วนะครับใส่ได้พอดีนะฮะกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะครับก็คือเป็นลูกอ่าเป็นลูกปลานะครับลูกโฟบัคยี่สิบเจ็ดเมตรก็น่าจะได้นะเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นลูกเก้านะครับของกระสุนปืนลูกซองเนี่ยจะใส่ได้แบบพอดีเลยนะครับก็คือเรียกว่าไม่ได้ครับนะตัวลำกล้องจนเกินไปนะครับพอดีเลยนะเทออกมาได้นะครับ ก็จะใช้ลูกนี้ด้วยแล้วก็จะใช้ลูกโฟบัคด้วยนะครับผสมกัน ใส่กระสุนเสร็จนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมนะครับ กากมะพร้าวนะครับตัวนี้นะ ปิดนะครับก็คือไม่ให้ลูกเนี่ยมันไหลออกนะครับก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ทำการกระทุ้ง เรียกว่าค่อยๆดันนะครับให้มันสุด อ่า ปึ๊บสมมติว่าดันนะครับเรียบร้อย ไม่ต้องกระทุ้งให้มันแน่นมากนะครับ เสร็จขั้นตอนประมาณนี้พร้อมยิงนะครับในการยิงก็จะใช้เป็นแก๊ปนะ เป็นแก๊ปกระดาษนะครับแบบนี้อ่า นี่พี่สุเทพก็เตรียมไว้ให้นะครับเต็มที่เลย นะต้องกล่าวขอบพระคุณพี่สุเทพเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้คือเป็นแก๊ปกระดาษ นะหลักการนะครับก็คือพี่สุเทพแนะนำว่าหลังจากที่บรรจุเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการนะครับบรรจุไอ้เจ้าตัวแก๊ปเนี่ยเข้าไปในนี้เลย นะข้างในเนี่ยจะมีดินปืนนะครับส่วนที่หนึ่ง มีใยมะพร้าวนะครับกั้นไว้ส่วนที่สองแล้วก็มีลูกตะกั่วนะครับส่วนที่สามแล้วก็ใยมะพร้าวส่วนที่สี่เรียกว่าเยอะนะครับเยอะมากนะจากนั้นนะครับตัวนี้ก็มีแก๊ปบรรจุอยู่อันนี้เรียกว่าพร้อมยิงนะครับหนึ่งนัดโอเคอันนี้ก็พร้อมนะครับที่จะทำการยิงแล้วนะครับพี่สุเทพก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นนกสองนะครับจะมีความแน่นอนในการลั่นไกเนี่ยนะมากกว่านะครับไอ้เจ้าตัวนกหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับไอ้เจ้าตัวแก๊ปดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้างปืนปลอดภัยนะครับเป็นการสาธิตเฉยๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองฟังดูพร้อมไกเนี่ยเบามากนะครับแตะนิดเดียวก็ลั่นเลยนะครับลองฟังเสียงแก๊ปนะครับหนึ่ง สอง สาม นะเสียงค่อนข้างจะดังนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือยิงนะครับออกไปนัดหนึ่งเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการบรรจุใหม่ ทุกขั้นตอนเนี่ยก็คือรันใหม่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ เสร็จก็ปิดนะครับ เจ้ารูนี้เหมือนเดิม นะปิดเอาไว้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ขั้นตอนเดิมนะครับ ตวงดินปืน นะฮะตวงนะครับ เสร็จกรอกใส่เข้ามาในนี้ อ่าใส่เสร็จนะครับใยมะพร้าวนะตัวนี้นะครับ ก็บรรจุเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวนี้กระทุ้ง นะจะมีหัวนะครับ กระทุ้งยัดเข้าไปนะครับ กระทุ้งหนึ่ง สอง สามนะขั้นตอนเป็นอย่างนั้นนะครับ จากนั้นก็ใส่นะครับไอ้เจ้าลูกกระสุนเนี่ยเข้าไป ใส่ปึ๊บเสร็จปึ๊บใส่ใยมะพร้าวต่อนะครับ ยัดพอประมาณให้พอแน่น แล้วก็บรรจุนะครับไอ้เจ้าตัวแก๊ปอีกทีหนึ่ง นะมันก็จะวนลูปนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆนะครับกระบอกหนึ่งนะฮะตัวปืนสวยงามนะครับ โอเค ผมลืมให้ดูทะเบียนนะครับนิดหนึ่งอ่า เป็นทะเบียนนำจดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเขาจะตีว่าเป็นปืนแก๊ปเหล็ก อันนี้คือเลขทะเบียนนะครับ เลขทะเบียนอ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือใบป สี่ของเขาเลย ทะเบียนเนี่ยก็จะตีอยู่ที่ตรงนี้ครับพันท้ายของปืน อันนี้ก็คือเลขทะเบียนนะหาชมได้ยากนะครับ แล้วก็เป็นความที่ผมคิดว่าปืนแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่คนไทยเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเนี่ยมานานมากนะครับ เป็นปืนแก๊ปไทยนะเอาไว้ทำการสงครามนะครับ เอาไว้เลี้ยงชีพนะหา อาหารนะครับ ตามชนบทนะตามบ้านไร่เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมีมีความสำคัญมากๆ แล้วก็ในบางครั้งก็อาจจะช่วยป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ ก็คือสามารถยิงต่อสู้นะครับ หรือว่ายิงไล่โจรได้นะในกรณีที่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับนะโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็เหลือเป็นขั้นตอนนะครับ การยิงทดสอบนะฮะโดยที่ผมจะใช้ สอง แบบนะครับ ก็คือลูกโดด นะของตัว โอ โอ Buck นะครับ แล้วก็ลูก ยี่สิบเจ็ด เมตร โฟร์บัค เป็นลูกปลานะครับ ยิงทดสอบเป้าที่ระยะต่างๆนะวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งโอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมนี่นะครับ ดูอีกทีหนึ่ง นะมีความสวยงามมากๆนะครับ นี่เลย โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ